เป็นยังไงบ้างครับนะ
หนึ่งชั่วโมงแรกผ่านไปนะครับคนแก่ก็เล่าเรื่องเก่าแต่บอกได้เลยว่าเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้กลับมาอีกครั้งแล้วบรรยากาศเดิมๆของสามแยกปากหวานกลับมาแล้วครับอ่าบรรดาแม่บ้านสามแยกพ่อบ้านสามแยก
ครับ ครับผม ผมยังรู้สึกตื่นเต้นนี่มันจริงเหรอเนี่ย
สัปดาห์นี้เราพยายามไม่รับสายเราพยายามไม่เปิดช่องทางการสื่อสารเพื่อให้ทุกคนนั้นเตรียมตัวและอาทิตย์หน้าเนี่ยวันอาทิตย์หน้าสามทุ่มถึงห้าทุ่ม
ใส่กันเต็มเต็ม
มารื้อฟื้นความหลังกันอีกทีรับสายตัวเป็นๆ
ถูกต้องครับ
แต่ละคนเนี่ยผมผมคิดถึงน้องนวลนวลวันมากๆตามตัวมาให้ทีน้อง
อ๋อน้องนวลวันน้องนวลวัน ผมคิดถึงน้องแป้งจี
น้องเพลงอย่างงี้
อ่าน้องเพลงนะครับน้องเพลงนี่มีน้องสาวตอนนี้สวยมากชื่อน้องผู้กันน่ารักแบบสุดกิ๊บครับนะ
ครับ เพราะนั้นนะครับบรรดาแม่บ้านสามแยกรุ่นเก่าเนี่ยหน้าไมค์มาเล่าให้ฟังหน่อยว่าที่ผ่านมาเราสนุกกันแค่ไหน
ถูกต้อง
เพื่อจะได้มีแม่บ้านสามแยกรุ่นใหม่ๆขึ้นมา
ครับผม
แล้วชั่วโมงหน้าผมบอกได้เลยว่าสามแยกคนที่สามที่เราอยากจะรู้เลยกันว่ามันเป็นใคร
เทิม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 
เปิดตัวยิ่งใหญ่และเปิดใจอย่างหมดเปลือก
เทิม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 
พร้อมทั้ง พร้อมทั้งมีการสัมภาษณ์งานทดลองงานเอฟเฟกต์พี่โป้งน่ารำคาญมาก
เทิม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 คือถ้าน้ายังปูไม่หยุดอย่างนี้ผมก็เหนื่อยแล้วล่ะครับ
ดู เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์กระจอกและดูอนาถามากให้ตายนี่ปี สองพันสิบเอ็ดมึงอย่าเอามือป้องปากกันอีก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพักโฆษณาสักครู่หนึ่งกลับมาสามแยกคนที่สามเขาคือใครสักครู่เดียวครับ
สามแยก
สามแยกปากหวาน
ปากหวาน โดยบิ๊กโคล่าอร่อยมาก ซ่าสดชื่น ไม่มีคาเฟอีน